สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำนี่นะคะ ซุปนะคะ ต้มซุปน่องไก่นะคะ ปีกบนนะคะ ปีกบน ก็นี่นะคะ เมย์ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เห็ดหอมนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ มะขามนะคะ รากผักชี แล้วก็ผักชีสดนะคะ แครอทนะคะ มันฝรั่งนะคะ ก็อุปกรณ์ค่ะ เครื่องเคียงนะคะ ในการต้มซุปนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาเริ่มต้มซุปกันนะคะ ซุปปีกไก่บนนะคะ เมย์ก็ต้มน้ำนะคะ จนน้ำเดือดแล้วนะคะ ตั้งหม้อน้ำจนน้ำเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่เกลือนะคะ ตัดคาวไปก่อนนะคะ ก็ไก่ 1 กิโลนะคะ ก็สักประมาณครึ่งช้อน <laughs> อาจจะตีจะ 1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มะขามเปียกนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีเม็ดนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปตัดคาวนะคะ ตัดคาว แล้วเมย์ก็เดี๋ยวก็จะใส่ไก่อีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ หลังจากใส่ส้มมะขามกับเกลือไปแล้ว เมย์ก็นี่นะคะ ปีกบนนะคะ น่องไก่ปีกบนนะคะ เมย์ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็ไปตลาดหลายๆวันที ไปตลาดใหญ่นะคะ ก็เอามาแช่ช่องฟรีซไว้ดีกว่าตู้เย็นที่บ้านแบบใหญ่นะคะ ลูกชายซื้อแบบอย่างใหญ่เลย เพราะว่าตลาดในหมู่บ้านเรานะคะ เนี่ยน่องแบบนี้นะคะ ตลาดใหญ่ที่เมย์ไปซื้อโลละ 65 นะคะ ในหมู่บ้าน 120 130 นะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ได้ 2 โลเลย เมย์ก็จะแบบหลายๆวันทีเมย์ก็จะไปตลาดใหญ่ แล้วก็ซื้อพวกหมูพวกไก่พวกอะไรไว้แบบใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พวกปลาอะไรเงี้ยให้เขาทำมาให้เลย ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ก็ต้มไปเลยนะคะ 1 กิโลเคี่ยว <laughs> เผื่อมีโอกาสได้ใส่บาตรถ้าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ กับเกลือกับมะขามนะคะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เคี่ยวจนฝาจะเดือดนะคะ ต้องเคี่ยวให้เปื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เคี่ยวไก่ไว้พักหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ รากผักชีนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดไปแล้ว เมย์ก็ใส่ไป แล้วก็มะเขือ เพราะว่ามะเขือเราต้องเคี่ยวจนมะเขือเละนะคะ เมย์ก็ใส่มะเขือไปก่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อนะคะ ส่วนมันฝรั่งเรายังไม่ใส่นะคะ มันฝรั่งกับแครอท หรือจะใส่ไปเลยดีเนาะ ใส่ไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวไปพร้อมกันนะคะ ก็ปิดฝานะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าซุปนี่ต้องเปื่อยเลยนะคะ ก็เคี่ยวเดือดจนโมโห <laughs> โมโหรอบเนื้อนะคะ มาโหหลายรอบแล้วนะคะ เมย์ก็นี่นะคะ คนอร์ซุปไก่ก้อนนะคะ เพิ่มความเข้มข้นให้น้ำซุปนะคะ แล้วก็อันนี้เมย์ก็จะใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าต้องเคี่ยวให้นัวนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อันนี้เยอะๆเลยนะคะ เมย์ชอบทานนะคะ เห็ดหอมนะคะ วันนี้เราไม่ได้เห็ดหอมสดก็เป็นเห็ดหอมแห้งนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะปรุงรสอันนี้สักหน่อยหนึ่งเพราะใส่เกลือไปตอนต้มไก่ใส่เกลือกับส้มมะขามไปตอนแรกนะคะนี่เมย์ก็ <laughs> หมดพอดีเลยนะคะ ก็สักสองได้สัก2ช้อนโต๊ะได้มั้งคะเนี่ย2หรือ3ใส่หมดเลยนะคะ หมดขวดพอดีเลยนะคะ <laughs> ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆค่ะก็ได้ประมาณ3ช้อนโต๊ะก็โอเคแล้วนะคะ พอฝนมันตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็จะเคี่ยวต่อนะคะ แล้วก็เหลืออันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เวลาจะทานก็โรยแล้วก็จะโรยไปบ้างก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ก็จะเก็บของก่อนนะคะ ก็มันต้องเคี่ยวนะคะ ให้นัวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เคี่ยวมาจนแบบไก่เปื่อยแล้วนะคะ ก็ รู้เพราะอะไรรู้ไหมคะ <laughs> ขาแตกแยะหมดแล้วนะคะ ก็มะเขือเทศก็เริ่มเละแล้วนะคะมะเขือเทศก็เริ่มเละแล้ว หอมใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ก็เริ่มนัวแล้วนะคะเมย์จะชิมรสชาตินิดนึงนะคะ เค็มได้ที่แล้ว เพราะว่าจะไม่เค็มมากนะคะ ออกเปรี้ยวออกเค็มนิดนึงนะคะ จะไม่ เราจะต้องแกะต้มจืดเราไม่เติมน้ำปลานะคะเพราะเมย์เติม ซีอิ๊วกับเกลือไปแล้วนะคะ เราก็จะผงนัวนะคะผงนัวเมย์ไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าเมย์ใส่คนอร์ไปแล้วก็ใส่ปรุงรสไปนะคะ ใส่คนอร์ไก่ไปนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะ เพื่อแกงจืดเพื่อต้มซุปอะไรพวกนี้นะคะ ก็ใส่อันนี้ไปนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพิ่มไฟนิดหนึ่ง ใส่ปรุงรสนะคะรสดีปรุงรสเป็นคนอร์เป็นรสดีก็ได้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็พอแล้ว เค็มออกเค็มออกเปรี้ยวแล่มๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยว มะเขือเทศกับน้ำส้มมะขาม โอเค ก็แค่นี้ก็ได้ทานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับต้มซุปของเมย์นะคะ เปื่อยทั้งนัวแล้ว พร้อมทานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะโรยนี้ไปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ต้มซุปน่องไก่ของเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าทานไหมคะ เมย์ก็จะโรยอันนี้ไปเลยนะคะ ผักชีไปนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็เอาไว้โรยเวลาจะทานนะคะ แค่นี้เองนะคะ เมย์ขอปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาจ้ามาจ้า ซุปน่องไก่นะคะ ซุปน่องไก่ปีกบนของเมย์นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ มาจ้ามาจ้า ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้า Thank you so much, my friend, for you support my May channel all the time and for you watching Cookie Yummy my May channel. Thank you. Bye bye.